ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักดูดวงกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงการเสี่ยงทายทำนายทายทักวันนี้กันเลยนะครับเราก็จะมาดูดวง random สบายๆกันเช่นเคยนะโดยใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับโดยปกติการทำนาย random ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับโอเควันนี้เราก็จะมาทำ random กันในหัวข้อสบายๆเสี่ยงทายกันแบบไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านนะครับในหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ว่า รักแท้กำลังจะมาพร้อมความโชคดีเออหัวข้อน่าสนใจนะครับวันนี้ ส่งมอบพลังงานดีๆให้คุณเอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตการเสี่ยงทายนี้ทำนายทายทักไปตามแนวทางสากลนิยมนะผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ และการเสี่ยงทายนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เรามาลองลุ้นกันดูสิเออความรักดีๆกำลังจะมาพร้อมความโชคดีนะครับรักแท้จะมาพร้อมความโชคดีผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห Justice ใบแรกมาก็ได้รับความยุติธรรมกันเลยทีเดียวนะครับถ้าที่ผ่านมาคุณบอกว่าชีวิตไม่ค่อยได้อย่างใจไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมตกเป็นรองเขาเสมอหรือว่าโดนเอาเปรียบอยู่เป็นประจำอย่างน้อยที่สุดนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาสิ่งดีๆจะเรียกว่าค่อยๆเข้าที่เข้าทางนะครับอะไรที่เคยเป็นปัญหาถ้าคุณเคยถูกเบียดเบียนปัญหาจะน้อยลงหรือว่าจางลงไปเองถ้ามีปัญหาใดๆจะคลี่คลายได้และคุณจะได้รับความเอาใจใส่จากคนรอบข้างมากขึ้นได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนี่คือความหมายในภาพรวมส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าคุณเคยมีปัญหาขัดใจขัดแย้งกับผู้ใดก็แล้วแต่จะมีโอกาสคุยกันได้เคลียร์กันได้เจรจาจบได้อย่างสวยงามประมาณนี้นะครับและทำนายเพิ่มเติมอีกอย่างได้ด้วยว่าคุณกำลังจะมีคนดีๆมามอบรักแท้ให้คุณเรียกว่าเป็นความรักที่ให้ความยุติธรรมกับคุณอย่างสูงสุดคุณจะอึ้งเลยว่าความรักดีๆรักแท้แบบนี้มีอยู่จริงด้วยหรือประมาณนี้นะครับและใบนี้ยังเป็นตัวแทนโดดเด่นของคนราศีตุลหรือเดือนตุลาคมอีกด้วยนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ ขอให้ไพ่ใบถัดไปขยายความทีซิว่ารักแท้ที่จะมาพร้อมความโชคดีนี้จะมาเร็วๆนี้ไหมจะมาจากใครหรือไพ่อยากบอกอะไรนะครับเอ่อ โอ้โห The World ต่างชาติโดดเด่นมาเชียวต่างชาติต่างภาษาหรือคนชาติเดียวกันที่มีความแตกต่างกันในลักษณะการใช้ชีวิตนะฐานะทางสังคมหรือการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆมีความแตกต่างกันอายุต่างก็ได้หรือแม้แต่จะเป็นคนทางไกลคนมีชื่อเสียงก็ยังได้ The World ความหมายค่อนข้างกว้างแต่ในทาง ตำราสากลว่าไว้ The World คือ complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ความสุขความเจริญทั้งหลายนะครับถ้าตีเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มองได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสเจอคนที่ดีหรือคนที่จะมาทำให้ชีวิตคุณมีความเจริญเติบโตกว้างไกลออกไปนะหลายท่านที่ทำงานนะท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ท่านที่กำลังลุ้นเรื่องการงานการเงินอยู่คุณมีโอกาสก้าวหน้าระดับ Go Inter เออ Go Inter ไม่ได้ยากเกินความสามารถสมัยนี้อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีการสื่อสารทันสมัยคุณสามารถเติบโตในระดับสากลได้ถ้าคุณมีความสามารถและรู้จักโปรโมทผลงานให้ถูกวิธีประมาณนี้ลองดูใบนี้ The World ออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ใดๆล้วนดีมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับโอ้โหสบายใจได้ ใบที่สองก็ The World แล้วนะครับเพียงใบที่สองก็ The World แล้วมาดูใบถัดไปกันนะครับ ใบถัดไปจะเป็นอะไรไพ่อยากบอกอะไรรักแท้จะมาพร้อมความโชคดีเร็วๆนี้ไหมอืม โอ้โหราชาถ้วย King of Cups คุณจะเจอคนน่ารักคนใจดีใจดีคนอ่อนหวานอ่อนโยนละมุนละไมแบบนี้บุคลิกภาพของราชาถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นใครเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะตัวแทนของราชาถ้วยคือผู้ที่มีความใจดีอย่างสุดๆไปเลยและพร้อมที่จะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณหรือกรณีที่ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ใบนี้ยังตีความเพิ่มเติมได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสเจอผู้ใหญ่ใจดีมาให้ความสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ support ทางการงานการเงินหรือแม้แต่การ support ทางใจเขาหรือเธออาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีในเบื้องต้นเข้ามาให้คำชี้แนะคำปรึกษาเข้ามาให้ทางสว่างแม้แต่ support ด้านการงานการเงินคุณขาดเหลือสิ่งใดอาจจะมีคนเข้ามาช่วยก็ได้นะครับและถ้าดีไปกว่านั้นคือพัฒนาไปเป็นคนรักคู่ครองได้ในอนาคตแล้วก็อืม ไม่ธรรมดานะครับและความเป็นคนธาตุน้ำก็เด่นนะมีนกรกฎพิจิกเอาจริงๆเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ เพียงแต่ไพ่แต่ละใบเขาก็จะมีธาตุราศีของเขานะแล้วก็โอ้โหเจ็ดดาบ Seven of Swords ใบนี้ออกมาไม่ต้องหวั่นใจนะไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรคแต่ผมกลับมองในบริบทนี้ว่าเป็นเรื่องดีหมายความว่าอุปสรรคต่างๆของคุณกำลังจะคลี่คลายมีทางแก้ไขปัญหาถ้าคุณเคยมีปัญหาใดที่แก้ไม่ตกคุณจะพบทางออกเออปัญหาบางอย่างความลับบางอย่างจะถูกคลี่คลายถ้าคุณสงสัยสิ่งใดๆมานานคุณจะได้รับคำตอบในไม่ช้านี้ แน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ การดูดวงโดยรวมดวงเสี่ยงทายแบบนี้สามารถครอบคลุมทุกหัวข้อทุกเรื่องเลย การเงินการงานความรักความสัมพันธ์ชีวิตส่วนตัว เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้นะครับ นี่เก้าเหรียญ Nine of Pentacles ไม่ธรรมดา ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเป็นดวงเจริญก้าวหน้าเก้าเหรียญออกมาก็ต้องทำนายตามตรงตามหน้าไพ่ว่าเป็นช่วงที่ชีวิตเจริญก้าวหน้าอย่างแท้จริง ใบนี้ถ้าตีความเป็นการเงินก็คือการเงินที่ดีเป็นไพ่เศรษฐีการเงินคล่องตัว แต่ถ้ามองด้านความสัมพันธ์แปลว่าช่วงเวลานี้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการมีความสุขได้ด้วยตัวเอง หรือแวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรแบบนี้นะครับ คนแวดล้อมดีเป็นส่วนใหญ่ และมีโอกาสเจอคนดีเข้ามาสนับสนุนได้ด้วยนะ สอดคล้องกับเมื่อกี้ความที่มีราชาถ้วย และความเป็นธาตุดินของไพ่เหรียญก็เด่นมากนะครับ หมายความว่าความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนี้หนักแน่นมั่นคง หรือถ้าไม่คาดหวังเรื่องความรักแปลว่าคุณจะได้ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เออ โอ้แปดถ้วย Eight of Cups ใบนี้ก็ต้องทำนายตามตรงตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่อแปดถ้วยปรากฏออกมา สิ่งใดที่เป็นอดีตไปแล้วแก้ไขไม่ได้ให้ move on เลย ทิ้งไว้ข้างหลังเลยเดินหน้าต่อไปเลย แล้วชีวิตคุณจะก้าวหน้านะครับ จดจำไว้สั้นๆว่าอดีตที่เกิดขึ้นไปแล้วแก้ไขไม่ได้ขอให้เดินหน้าอย่างเดียว move on ให้ไวแล้วจะเจริญก้าวหน้าโอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืม รักแท้จะมาพร้อมความโชคดี ใครกันนะที่จะเป็นรักแท้ครั้งนี้ โอ้โห The Moon คนคนนี้คิดถึงคุณมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน หรือแม้แต่พลังงานถ้าสลับฝั่งกันเป็นตัวคุณเองที่ค่อนข้างนอนไม่หลับหรือคิดมากในเวลากลางคืน ไม่ว่าจะเป็นการคิดเรื่องความสัมพันธ์ การคิดเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเวลากลางคืนเด่นบางท่านทำงานในเวลากลางคืนด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้ หรือเรียกว่ามีเวลานอนไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขานอนกลางคืนตื่นกลางวันคุณอาจจะสลับกันอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือคนคนนี้ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้รักแท้ครั้งนี้เขาคิดถึงคุณมาก และมีโอกาสแนวโน้มจะเจอกันหรือไม่อย่างไรขอไพ่ขยายหน่อยสิครับ เออ โอ้โหเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ใบนี้ดีนะครับ ถ้าตีความเอาตรงๆตามหน้าไพ่เลยคือมีโอกาสที่ความรักครั้งใหม่รักแท้ของคุณที่จะมาพร้อมความโชคดีนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอ่อนเยาว์กว่าแบบนี้ตีความตรงๆเลย เข้ามาพร้อมความโชคดีจริงๆเด็กถือเหรียญเมื่อจะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะนำโชคดีบางอย่างมาให้คุณนะครับ บางท่านไม่เคยมีโชคด้านการเสี่ยงโชคเลยพอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วคุณอาจจะมีโชคดีขึ้นมากระทันหันปุบปับฉับพลัน หรือแม้แต่เป็นโชคดีด้านอื่น บางคนเจ็บป่วยออดๆแอดๆสุขภาพไม่ค่อยดี คนนี้เข้ามาชักชวนกันไปออกกำลังกายพาไปทำกิจกรรมดีๆสุขภาพดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน สิ่งดีๆจะทยอยเกิดขึ้นเมื่อคนคนนี้เข้ามา เป็นรักแท้ที่มาพร้อมความโชคดีมาลุ้นกัน แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เออขอให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โห อัศวินเหรียญเอ้ยไม่ธรรมดา เมื่อกี้มีเด็กเหรียญแล้วยังมีอัศวินเหรียญจะมีสองพลังงานสองคนขึ้นไปหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือจะทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าจากเด็กเติบโตเป็นอัศวินหมายความว่าคนคนนี้แรกเริ่มเดิมทีเขาอาจจะไม่ค่อยได้ข้องเกี่ยวไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรคุณมากมายแต่ยิ่งรู้จักยิ่งรักกันยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอความรักความสัมพันธ์เติบโตขึ้นโดยลำดับก็ว่าได้นะครับทำนายไปตามหน้าไพ่จากเด็กกลายเป็นอัศวินความรักค่อยๆสุกงอมค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปได้นะครับนะหรือในบางท่านอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอันนี้ก็ต้องแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะครับอย่างที่ย้ำเสมอว่าการเสี่ยงทายนั้นจะไม่สามารถให้ผลตรงกับทุกท่านได้แต่ให้ดูไว้เป็นแนวทางได้นะเออ โอ้โห The Chariot มาแน่รักแท้กำลังจะมาหรือมาแล้วในบางท่านรักแท้จะมาพร้อมความโชคดีรักแท้ของคุณหน้าตาเป็นอย่างไรให้ลองจินตนาการไว้เลยว่าคุณอยากได้คนแบบไหนรูปร่างหน้าตาอย่างไรฐานะอย่างไรความเป็น The Chariot คุณจะได้คนตรงสเปคและมาเร็วมาทันใจด้วยนะครับระหว่างที่คุณนึกถึงเขาอยู่ตอนนี้เป็นไปได้ว่าเขากำลังมาเป็นไปได้ว่าเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณหรือบางท่านบางคนเจอกันแล้วบางท่านบางคู่คบหากันแล้วหรือแม้แต่บางท่านเพิ่งแต่งงานเพิ่งตกลงย้ายเข้าอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ถูกไม่ถูกลองไปทบทวนดูนะครับการเสี่ยงทายนี้ผลจะเป็นอย่างไรอยู่ที่บริบทชีวิตจริงของแต่ละท่านด้วยนะครับที่แน่ๆเขากำลังมาหรือมาแล้วในบางท่านและคนที่ทำงานใช้ชีวิตเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆก็โดดเด่นประมาณนี้และยังเป็นตัวแทนของชาวราศีกรกฎและเดือนกรกฎาคมก็ได้เช่นกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเจอกันหรือช่วงเวลาที่เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ รักแท้ที่จะมาพร้อมความโชคดีไม่ธรรมดาไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเชื่อว่ามาตามแรงอธิษฐานของคุณตามความเชื่อ เป๊ะเลยตามความเชื่อสามเหรียญ ชีวิตของคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าอยู่ในช่วงที่เรียกว่ามีโอกาสที่สังคมจะกว้างออกไปมีการนัดพบนัดหมายพบปะเจรจาพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตามีการพูดคุยกันมีการลงนามกันในบางท่านในเรื่องการงานนะท่านบางท่านคาดหวังเรื่องการงานอยู่จะได้มีการพบปะประชุมสัมมนาลงนามสำคัญส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องทำนายตามตรงเลยว่าสังคมคุณจะกว้างออกไปและมีโอกาสพบรักกับใครใหม่ๆในสังคมของคุณคุณมีโอกาสเจอคนในแวดวงสังคมต่างๆนานาไม่ว่าคุณจะออกไปพบปะเขาด้วยฐานะอะไรก็แล้วแต่จะด้วยอาชีพการงานหรือด้วยงานอดิเรกหรือแม้แต่ไปด้วยใจรักไปด้วยความชอบอาจจะเป็นชมรมบางอย่างหรือกลุ่มก๊วนกิจกรรมงานอดิเรกบางอย่างเช่นปั่นจักรยานออกกำลังกายตีแบดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำเป็นประจำจะนำพาคนที่น่าสนใจนำพาความรักดีๆมาให้คุณอย่างคาดไม่ถึงและสังคมคุณจะกว้างออกไปอย่างแน่นอนอ้าวมาดูกันต่อนะครับ สวยงามพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ รักแท้จะมาพร้อมความโชคดีเออ โอ้โหเสน่ห์แรงเกินต้านวันนี้ เด็กถือถ้วย โอ้โห วันนี้มีทั้งราชาถ้วย เด็กถ้วย เด็กเหรียญ อัศวินเหรียญ หัวบันไดบ้านไม่แห้งนะเนี่ย จะมีคนมารุมรักคุณหรือเปล่า นี่คือคำทำนายที่หนึ่งนะ จะมีหลายพลังงานมารุมรักคุณเป็นไปได้ หรือคำทำนายที่สองคือ คุณจะได้เจอคนที่เพียบพร้อมมีคุณสมบัติหลากหลายในคนเดียวกันก็เป็นไปได้นะครับ โอเค มาดูกันต่อสิ เฮ้ย น่าสนใจวันนี้ เออ รักแท้จะมาพร้อมความโชคดี โชคดีจริงๆ โอ้โห The Fool จิตอิสระ คุณจะมีความสุขมาก ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเผชิญเหตุการณ์ใดอยู่ก็แล้วแต่ นับจากนี้เป็นต้นไปจากการเสี่ยงทายครั้งนี้ คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายใจสบายกายมากขึ้น The Fool เป็นตัวแทนของความเริงร่าความสบายใจจิตอิสระ ไม่มีความกังวลเรื่องใดๆเกินกว่าเหตุ หมายความว่าคุณจะใช้ชีวิตไปตามสถานการณ์จริงนะครับ มีความสุขความเจริญไปได้ตามอัตภาพตามเหตุการณ์จริง เรียกว่าดวงดีก็ส่วนหนึ่งชีวิตจริงก็ส่วนหนึ่งนะครับ เราดูดวงเราไม่งมงาย อาศัยดวงไว้เป็นแนวทางส่วนชีวิตจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง The Fool คุณมีแนวโน้มที่จะมีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจได้ด้วยตนเองในเบื้องต้นนะ และจะมีคนดีๆเข้ามาเสริมให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นไปอีก อ้าว ไม่ธรรมดา ใครหนอใครกัน รักแท้ที่จะมาพร้อมความโชคดี เออ โหสองเหรียญ Two of Pentacles คุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกัน มีความไปกันได้สูงมาก คุณกับเขาแทบจะไม่มีความขัดแย้งใดๆเลย เจอกันก็จะคุ้นเคยกันตั้งแต่แรกพบนะครับ และยิ่งคบกันไปก็ยิ่งสนิทสนมกันง่ายเข้ากันง่ายมาก โอ้โห ไม่ธรรมดา ตรงจริตตรงสเปคแน่นอนคนนี้ รักแท้ที่จะมาพร้อมความโชคดี แล้วคุณจะมีโชคดีด้านอื่นอีกไหมอ่านอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ มี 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 นอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณยังจะมีโชคดีเรื่องอื่น อย่างที่ผมกล่าวย้ำเสมอว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อ หกไม้เท้าออกมา Six of Wands ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ช่วงเวลานี้การเสี่ยงทายบอกว่าคุณมีโอกาสโชคดีในเรื่องต่างๆ การงานการเงินความสัมพันธ์ ชีวิตส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ไพ่นี้เป็นไพ่แห่งชัยชนะไพ่ Victory หกไม้เท้านะครับ Six of Wands ออกมา ใครเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณเตรียมเฮเตรียมยินดีได้เลย มีโอกาสประสบความสำเร็จมากบ้างน้อยบ้างแล้ว แต่ความขยันแล้วแต่การเตรียมตัว ถ้าเตรียมตัวมาดีเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเท่านั้น อ้าว ไปกันต่อเลย โอ้โห พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เออ จะมีข่าวดีใดๆโชคดีใดๆอีกหรือไม่ รักแท้ที่มาพร้อมความโชคดี คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนรักที่ดีเจอความรักที่ดีที่เข้ามาพร้อมความโชคดี โอ้โหโชคดีจริงๆแปดไม้เท้าความพุ่งทะยานมาเห็นเห็นตามภาพตามหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อแปดไม้เท้าปรากฏออกมาให้เตรียมตัวเตรียมใจต้อนรับความสำเร็จได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้ากำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าอย่างแท้จริงชีวิตคุณจะก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงไม่ว่าจะก้าวหน้าจากความสามารถของคุณเองหรือจากความรักดีๆที่จะเข้ามาส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จไวขึ้นอ้าวเดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายกันนะครับ ขอไพ่สรุปส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบนะวันนี้ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ คุณจะมีความรักดีๆรักแท้ที่เข้ามาพร้อมความโชคดีในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนตามดวงชะตาตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ การเสี่ยงทายไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แต่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น โอ้โหสามไม้เท้ายินดีด้วย อนาคตที่ดีกำลังมาถึงสิ่งใดที่คุณรอคอยคาดหวังได้ว่าจะเกิดขึ้นจริงรักแท้ดีๆกำลังจะมาโชคดีกำลังจะมาการเสี่ยงทายครั้งนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณมีโอกาสที่ยกระดับชีวิตดีขึ้นมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสคิดหวังอันใดประสงค์สิ่งใดจะได้สิ่งนั้นรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ